สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ ตอนนี้รักเธอที่สุดเลยนะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูแล้วสบายๆเบาๆนะคะ ดูแล้วมีความสุขนั่นเอง แล้วก็หลังจากตอนที่ สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ คุณหมอเหอของพวกเรานะคะ กับซีฝานเนี่ยก็จะยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ มีแต่ความรู้สึกดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆให้แก่กันนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คนที่เป็นคนที่เป็นกองสนับสนุนที่ดีมากๆเลยเนี่ย ทางฝั่งนางเอกก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ เพราะว่าก็อยากจะให้ลูกสาวนะมีแฟนค่ะ เพราะว่าก็ถึงวัยที่สมควรแล้ว แล้วก็อยากจะได้ให้แบบมีลูกเขยดีๆอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เพิ่งจะได้เห็นตัวจริงของคุณหมอเหอซูเย่เป็นครั้งแรกในตอนที่ขึ้นมาส่งลูกสาวที่เมาไม้ในคืนวันที่ตอนที่สิบสองนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปดูค่ะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นก็รู้สึกประทับใจมากเลย เอ้าคุณหมอเหอซูเย่นั้นแบบโอ้โหหล่อดูดีการศึกษาก็ดี อาชีพก็ดีขนาดนี้เลยเหรอนะคะ ก็คุณแม่ถึงกับออกปากเลยว่าเออทำไมเราจะต้องให้ลูกไปนัดบอดด้วยล่ะไม่ต้องนัดบอดแล้วนี่แหละนี่แหละคุณหมอเหอ <laughs> ต่อไปนี้นะคะ ก็คงจะเป็นแขกประจำนะคะ ของบ้านตระกูลเซินเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ออกปากเอาไว้แล้วว่า อย่าลืมนะมาบ่อยๆมาทานข้าวที่นี่นะคะคือพวกเขาอ่ะรู้แค่ว่าลูกสาวนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการโรงแรมหรือว่าเซินซีฝานเนี่ยเป็นโรคนอนไม่หลับอย่างรุนแรง แล้วก็แนะนำให้ไปหาหมอแผนจีนสิ อยู่ในชุมชนเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยไปสิ แต่ว่านะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งคู่ด้วยความที่พวกเขาไม่ได้ป่วยเป็นอะไร เขาก็เลยยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาที่แท้จริงกับกับทางด้านคุณหมอเหอซูเย่เลยนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นนั่นเองค่ะ แล้วก็พอคุณพ่อคุณแม่เห็นก็บอกอุ๊ยตายแล้ว หน้าตาดีหล่อขาวสูงนะคะ หล่อเหลามากเลยค่ะสำหรับพระเอกของพวกเรามีความรู้สึกเป็นพิเศษนะคะ ให้กับเซินซีฝานตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เขานั้นเห็นเธอแล้วนะคะ หลังจากที่ได้จ่ายยาจีนให้กับซีฝานแล้ว แต่ว่าต่อมานางเอกของเราไม่สามารถที่จะมาเอาได้บ้างเอามันคือไม่มีเวลามาหรือลืมบ้างอะไรบ้างเนี่ย แต่ว่านะคะในความรู้สึกของเหอซูเย่เขาก็หยุดคิดถึงนางเอกไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพระเอกของเราจะเป็นคนตั้งหน้าตั้งตานะคะ นับวันนับเวลาที่ทางด้านนางเอกนั้นจะมาพบเขาอีกครั้งหรือว่ามารับยาอะไรก็ตาม เขาก็จะเดินเข้าเข้าออกออก <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกของเรามาประจำที่คลินิกแพทย์แผนจีนตรงนี้นะคะ ที่ชุมชนเนี่ยเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้นก็คือวันเสาร์ เพราะว่าโดยสาขาของเขาที่แท้จริงคือเขาต้องอยู่ประจำที่โรงพยาบาลนะคะ เขาดูแลเก่งทางด้านของผู้ป่วยมะเร็งนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เขาก็ใช้ connection ของเขาของการเป็นหมอนี่แหละ ก็คอยสืบถาม ว่าเออมาหรือยังคุณเซินเออคุณเซินมาไหมอะไรไหมแล้วก็แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ของนางเอกของพวกเราพระเอกในที่สุดแล้วนะคะก็ไม่ได้ขอนางเอกโดยตรงแต่ว่าก็ต้องไปเอานะคะจากทางด้านเจ้าหน้าที่นั่นเองคือเขาก็มีสิทธิ์ไงเขาเป็นเขาเป็นผู้ผู้ดูแลคนไข้เคสนี้เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะเอาล่ะหลังจากที่ต่อมาก็พยายามใช้ทุกวิถีทางละเอออ้างเรื่องยาเป็นเหตุ <laughs> ก็ทำให้ฝ่ายหญิง add WeChat ไปนะคะแต่ก็คุยแป๊บเดียวฝ่ายหญิงก็ขึ้นว่า busy อะไรเงี้ยซึ่งก็อย่างที่บอกนางเอกของเราก็งานยุ่งมากเช่นเดียวกันนะคะเป็นผู้จัดการฝ่าย reception ของโรงแรมมันก็ต้องแบบไปทั่วๆเนาะทำงานเยอะแยะมากมายไปหมดแล้วลูกค้าแต่ละคนก็เหมือนเราเนี่ยไปพักโรงแรมความต้องการของแต่ละคนในแต่ละช่วงเวลามันก็ มันก็จะมีมาโดยตลอดเนาะเดี๋ยวก็โทรหาพนักงานโน่นนี่นะคะทีนี้ต่อมานะคะหลังจากที่พวกเขาความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ดีนะคะทีนี้ก็มาถึงข่าวที่เรียกได้ว่าวัดใจกันเลยล่ะค่ะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะก็ต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะทั้งสองคนนั้นก็จะถูกแยกจากกันนะคะเป็นเวลานานเลยค่ะประมาณอย่างน้อยก็สองปีด้วยกันนะคะก็เมื่อรวมเข้ากับความแตกต่างของเวลาระหว่างยุโรปนะคะกับทางประเทศจีนเนี่ยก็ทำให้การสื่อสารของทั้งคู่นั้นก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้นางเอกของพวกเราก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะไปซ้ำรอยกับตอนที่เธอเลิกกับเหยียนเหิงไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะตัวของนางเอกของพวกเราเนี่ยคือด้วยความสัมพันธ์ที่เคยคบกันมาอย่างยาวนานเจ็ดปีกับเหยียนเหิงจริงแล้วในใจลึกๆของนางเอกนั้นก็ยังคงอยากได้ยินเหยียนเหิงที่แบบมาในในช่วงแรกที่ที่เหยียนเหิงเป็นผู้ที่บอกว่าเลิกกันเถอะนะคะซึ่งจริงแล้วในใจของเซินซีฝานนางเอกของเราก็อยากจะได้ยินเหยียนเหิงนั้นแบบมามารักษาเธอไว้อะก็คือก็คือกลับมาขอโทษอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ไม่มีคำนั้นแล้วก็ครอบครัวตระกูลเหยียนเองก็เห็นดีเห็นงามกับลูกชายด้วยนะคะที่จะให้เลิกลากับเซินซีฝานดังนั้นแล้วนะคะสิ่งที่เป็นสิ่งที่มาดูแลจิตใจของนางเอกแล้วก็ความรักครั้งใหม่เนี่ยก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นเห็นคุณค่าแล้วก็เห็นว่าถ้าเธอนั้นนะคะได้ได้มีคนรักที่เข้าใจเธอเหมือนกับเหอซูเย่เนี่ยชีวิตของเธอก็มีความสุขมากขึ้นนะคะเธอนั้นก็เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะห่างกันแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงนัดกันได้ที่แบบเออจะโทรหากันตอนไหนอะไรยังไงในตอนที่นางเอกของพวกเราเรียนอยู่ต่างประเทศนะคะซึ่งมันก็ต้องจัดสรรเวลากันนั่นเองค่ะก็เวลาในช่วงกลางคืนนะเล็กๆน้อยๆได้คุยกันก็ยังดีนะคะพระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็มีความใส่ใจนางเอกมากเดี๋ยวเราจะรู้ว่าพระเอกของพวกเรานั้นส่งอะไรไปให้นางเอกบ้างแล้วเขาไปหานางเอกไหมอะไรยังไงนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องราวของการเอาใจใส่โดยที่เขาเองก็ยังไม่ไม่ลืม การทำหน้าที่อย่างดีที่สุดของการเป็นคุณหมอแผนกโรคมะเร็งนะคะเพราะเขาก็มีคนไข้ที่อยู่ในการดูแลของเขาเยอะมากเช่นเดียวกันแล้วจุดนี้นางเอกของพวกเรานะคะก็มีความเข้าใจในอาชีพของคุณหมอเหอเป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะที่จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนสองคนที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็เข้าใจนะคะอาชีพการงานของกันและกันแล้วก็พร้อมที่จะหาเวลานะคะที่ตรงกันแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเออเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันนะมีลูกกี่คนดีแล้วก็คือเรียกได้ว่านะคะช่วยส่งเสริมทางทางด้านกายภาพแล้วก็ทางด้านของจิตใจด้วยค่ะเป็นคู่รักที่ลงตัวมากๆเลยนะคะก็จริงๆแล้วคนสมัยนี้ก็อาจจะมีคนที่เครียดมากเหมือนนางเอกก็ได้จนนอนไม่หลับใช่ไหมคะก็ท่านใดที่เคยเป็นโรคแบบนอนไม่หลับบ้างเอ่ยนะคะก็มาแชร์ให้ข้อมูลได้นะว่าหายหรือว่าพ้นจากสภาพนั้นมาได้อย่างไรนะคะเพื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่บังเอิญได้มาอ่านคอมเมนต์ของเราอะไรแบบนี้ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะส่วนสำหรับหวานแล้วหวานไม่เคยมีปัญหาในเรื่องพวกนี้ไงเพราะว่าใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยคิดมากเท่าไหร่นะคะเราอยู่ในที่ของเราเท่านั้น <laughs> ออกกำลังกายไปทำงานออกกำลังกายแล้วก็อัดเสียงนะคะทำ YouTube บ้างมีเพื่อนคุยทางแฟนเพจบ้างอะไรบ้างก็เท่านี้แหละพอแล้วนะคะมีความสุขมากๆ <laughs> เอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นเดียวกันแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะก็ส่วนใหญ่คนเราอะที่เป็นทุกข์ก็เพราะว่านำนำความคิดนะคะซึ่งคาดว่าจะเป็นสิ่งที่คนอื่นนั้นคิดต่อเราใช่ไหมล่ะเรามากดดันตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดอะไรเลยค่ะชีวิตคนเรามันไม่ยาวเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยทุกๆวันนะคะแล้วก็ดูแลคนที่เรารักดีๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ